ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วกัลยาณีนะคะสวยๆง่ายๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะเอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดึงเข้ามาเลยนะคะ นะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะพาดข้ามสี่เส้นไปนะ นี่ค่ะข้ามสี่เส้นมาแบบนี้ จับพาดข้ามสี่เส้นมา ค่ะ พาดข้ามสี่เส้น นะคะพาดข้ามสี่เส้นมา เราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุ ลอดสี่เส้นมานะคะนะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราจับตะแคงด้านนี้ค่อยๆดึงค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะดึงไล่มาทีละเส้นเลย นี่ค่ะ แล้วก็พลิกกลับได้มาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะนะคะพอเราได้แบบนี้เราก็เปิดริบบิ้นออกมานี่ค่ะ กลับมานะคะพับมาด้านหลังนะตัดมุมมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งค่ะ พับกลับไปด้านนี้ค่ะ นะคะสอดรูถัดมานะลอดสามเส้นนะคะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ พับมาด้านหลัง พับกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดรูถัดมาค่ะลอดสามเส้นมานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จแล้วนะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็จับมานะคะ เอาสีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะ สีชมพูไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นมานะคะ เปิดออกมาก่อนนะ นี่นะคะ เราจะทำเส้นนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะข้ามรูนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ จับดึงมาแบบนี้ค่ะ พับลงมาค่ะ นี่เป็นกลวยแบบนี้นะคะ นะ แล้วเราก็สอดลงไปในรูนี้ นะคะ แล้วเราก็ดึงลงมา นี่ค่ะ ดันดันมานะคะ แล้วเราก็ดึงออกลงมาแบบนี้ นี่ค่ะนะคะตะแคงมาด้านนี้เปิดเส้นออกมา นี่ค่ะจับนะคะ โค้งขึ้นมาโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะล็อกมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ พอเสร็จนะคะเราก็พับสอด ริบบิ้นกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พอสอดแล้วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้ทำสีเหลืองก่อนนะคะ จับพับมาด้านนี้นะ พับลงมาค่ะบิดเป็นกลวยลงมาแบบนี้ สอดหลังริบบิ้นนี่ค่ะ นะคะดึงลงมา นี่ค่ะ จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ ดึงเปิดเส้นออกมาค่ะจับพับโค้งลงมาแบบนี้ สอดลงไป นะคะ ดึงมาแบบนี้นะคะ เนี่ย นี่นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรพอนะคะ นี่ค่ะ ให้พอสอดนะคะ ตัด ปลายริบบิ้นออกนะคะ ให้เหลือพอสอดนะ นะ เปิดออกมาค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกแก้วกัลยาณีของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ